ทิศที่สิบเอ็ด หลวงพ่อชุมพล พลปญฺโญ บทที่ยี่สิบสอง แม้กำลังประสบความราบรื่นในการก้าวไปข้างหน้า ก็ควรเตรียมทางถอยที่ดีไว้ด้วย แม้กำลังปลอดโปร่งจากการโบยบิน ก็ควรเตรียมที่ร่อนลงอย่างปลอดภัยไว้ด้วย แม้กำลังแข็งขันกับการก้าวขึ้นสู่ที่สูง ก็ควรเตรียมบันไดลงที่มั่นคงไว้ด้วย แม้กำลังเริ่มต้นได้อย่างประสบผลสำเร็จ ก็ควรเตรียมการจบอย่างสวยงามไว้ด้วย แม้กำลังห้อมล้อมไว้ด้วยผู้รู้ใจ ก็ควรเตรียมจิตสำหรับอยู่อย่างโดดเดี่ยวไว้ด้วย ผู้มีปัญญาไม่ว่าทำอะไร ไม่ควรปิดทางถอยของตนเอง มีความสามารถจัดการในช่วงความเจริญ ก็จงฝึกฝนความสามารถในการกุมบังเหียนเวลาเสื่อมถอย ชีวิตเจริญไปถึงไหน ก็ไม่พ้นความแก่เจ็บตาย จงสร้างบุญกุศลรักษาศีลศึกษาธรรมประพฤติธรรมไว้ด้วย ถึงคราวสังขารร่างกายเสื่อมจะได้มีที่พึ่งทางใจ ถึงคราวตายจะได้นำบุญกุศลติดตัวตามตนไปบ้าง